สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องค่ะ อัน FC พี่นี่เพิ่นละว่าพี่นี่ใช้แรงงานคนต่างชาติพะนะพะนะ อันเพิ่นอยากเฮ็ดเองแหม
Oui.
สวยหลายเพิ่นหดดอกไม้เองค่ะ พี่น้องค่ะ พี่นี่เราบ่ได้ใช้เพิ่นเด้ อันนี้เป็นสวนของพี่นี่ทางหน้านี่เป็นสวนของพี่นี่จ้ะ แล้วบัดที่นี่เพิ่นก็มารดน้ำของอยู่สวนของพี่นี่จ้ะพี่น้องค่ะ ทางหน้า อันนี้เป็นทางหน้าเด้พี่น้อง อันนี้เป็นทางหน้าเพิ่นเรามาเฮ็ดของพี่นี่ บัดพี่นี่คาเฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็ได้โอกาสก็เลยมาถ่ายทำวิดีโอค่ะพี่น้อง อันแฟนพี่นี่เพิ่นขยัน เพิ่นมาใหม่เพิ่นขยันค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเมียเพิ่นเฮ็ดกับข้าว เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดแทนที่ของพี่ค่ะพี่น้องค่ะ มักหลาย เพิ่นมักหลาย มักประเทศไทย มักหลาย มักประเทศไทยพี่น้องค่ะ รดลงไป น้ำบ่อึดดอกที่รัก Il y a beaucoup de l'eau, il y a pas de problème, tu peux arroser partout.
Ouais, non, il y a assez, alors je me suis organisé pour.
หดดอกไม้ หดหญ้า หดหยังไปทั่วทีป อย่าหดเมียเด้อที่รัก
Orchidées.
เออ
Tu filmes les orchidées de près.
Oui, chouchou, tu mets pas sous les fleurs, tu mets pas sous les fleurs, sinon ça tombe trop vite. อันเพิ่นว่ามาเบิ่งอันออร์คิเดข่อยแหน่ว่าซั่น มาเบิ่งอันดอกกล้วยไม้ข่อยแหน่ มาถ่ายเอาแหน่ว่าซั่น เพิ่นว่า มาถ่ายให้แหน่ว่าซั่นพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องคะ สีชมพู สีกุหลาบ สวยมากๆ เลยพี่น้อง Attends, je vais faire le truc. นี่ดอกกล้วยไม้ของพี่นี่สีกุหลาบค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่ามาถ่ายเอาแหน่ มาถ่ายวิดีโอเอาดอกอันออร์คิเดเพิ่นแหน่ว่าซั่น ออคริส ออร์คิเดได้ค่ะ เป็นไดหอมพี่นี่เกิดไป หอมพี่นี่เกิดไปค่ะ เกิดแล้วค่ะพี่น้อง เกิดแล้วสองยอดสามยอดแล้วนี่ เกิดแล้วนี่ นี่ เกิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เกิดแล้ว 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 ต้นข่านี่สิได้เฮ็ดหยังกินบ่นี่ ต้นข่านี่ นี่ล่ะอันหม่องปลูกกันผักชี ผักชีกับผักอัน ผักชีลาว อันนี้ผักชีลาวค่ะพี่น้อง อันนี้ผักชีกำลังเกิดแล้วค่ะพี่น้อง เกิดแล้ว เกิดแล้ว เกิดแล้วค่ะ ผักชีพี่นี่เกิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ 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 เกิดแล้วค่ะ เกิดแล้ว เกิดสองใบแล้วค่ะพี่น้อง นี่ นี่ เกิดแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็ได้กิน ย่างออกมาจากครัวก็แม่นสวน สวนนั่น สวนผักแล้วจ้ะพี่น้อง แฟนพี่นี่พอแล้ว ลาวหดเท่านี้บ่ ไปแล้วบ่ ไปแล้วติ ไปแล้วบ่แฟนข่อย นี่คือเลาะกิน หม่องกินข้าวค่ะพี่น้อง นั่งกินข้าวก็เห็นสวนดอกไม้เลย ก็สบาย ตามสามีไป เดี๋ยวเพิ่นสิว่า อันนี้คือบักพร้าวสวนค่ะ พี่น้องค่ะ แฟนพี่นี่ไปเอามา ปานนี้ก็พายลาวมื้อละสามหน่วย สองมื้อ ให้เพิ่นไปออกกำลังกาย เพิ่นสิกินบักพร้าวอ่อนพี่น้อง นี่ล่ะพวงหนึ่งพี่น้องค่ะ พวงหนึ่งได้หลายเติบอยู่ พวงหนึ่ง พวงหนึ่ง ทางของเจ้าของหดดีๆ ได้พี่น้องค่ะ ทางนี้ของลาวเขียวชอุ่มเลยหญ้า แต่ว่าของทางพี่นี่แดงจึ่งขึ่งอยู่ อันเขาเจ้าว่าเป็นหยังคือใส่แต่ผัวแท้ว่าซั่น อัน <laughs> Il y a quelqu'un qui dit moi j'ai l'emploi le mari ดาวโท <laughs> อัน บัดนี้น้องสาวพี่นี่เลยว่า เอ้า ลาวอยากเฮ็ด บ่แม่นว่าบ่ได้บังคับลาว ว่าซั่น พี่นี่บ่ได้บังคับเด้อจ้า เพิ่นอยากเฮ็ดเอง ลาวอยากเฮ็ดเอง สิว่าจั่งใด สิบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดเป็นบ่ได้ เพราะว่าพี่นี่ก็เฮ็ดหลายแล้วเนาะ ตอนลาวบ่อยู่พี่น้องค่ะ พี่นี่เฮ็ดหลายหลายตอนลาวบ่อยู่ แต่ว่าตอนนี้พี่นี่ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้ว ลาวเป็นผู้เสีย ลาวเป็นผู้อันรดน้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ รดลงไปโลดที่รัก น้ำบ่อึดบ่อยากดอกพุ้นน่ะ แท็งน้ำพี่น้องทั้งเทิงพุ้น แท็งน้ำทั้งเทิงพี่น้องค่ะ เบิดว่าซั่น จักว่าเท่าใดแน่ เฮ็ดแท็งบ่แม่นเบิดน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง นั่น ลาวก็มีความสุขในการนั่น ดูแลสวนของลาว เพราะว่าพี่นี่แบ่งให้ลาวอั่นเฮ็ดตอนหลังจากหลังบ้านไปฮอดสุดสวนเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็เฮ็ดหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ลาวก็อันหดจนฉ่ำเลย ลาวตั้งใจเฮ็ดของลาวค่ะพี่น้อง ลาวมีความสุขที่สิใช้ชีวิตกับพี่นี่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ลาวก็เฮ็ดแบบบ่ได้คิด ตื่นแต่เช้าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แฟนพี่นี่ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง แล้วก็มากินน้ำชากันค่ะพี่น้อง อัน ฝรั่งส่วนมากเขาเจ้าสิบ่ตื่นได้แต่เช้า แต่ว่าแฟนพี่นี่นี่ตี 5 ครึ่งลาวสิลุกขึ้นมาแต่งตัวออกมาเลย แต่งตัวทำงานแหมพี่น้อง ใส่อันเสื้อผ้าที่ทำงานลาวนั่นล่ะ ชุดเดียวนี่คือชุดออกกำลังกายค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็ออกกำลังกาย 2 ชั่วโมง ลาวก็ออกชั่วโมงหนึ่ง ลาวเดินซื่อๆ ของพี่นี่ครบชุดคือเก่าล่ะค่ะ มีความสุขในการออกกำลังกาย เพราะว่ามีคนท้วงพี่นี่ว่า อุ๊ย คือหุ่นดี หุ่นเพรียวแท้ ว่าซั่น อันน้องเขยเพิ่นท้วงเนาะค่ะเนาะ น้องเขยเพิ่นก็ออกกำลังกายคือกัน เพราะว่าเพิ่นเป็นอันไขมันพอกตับค่ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้หมอบอกว่าให้ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ให้ออกกำลังกาย ให้กินอาหารอันอย่าให้มีไขมันหยังประมาณซี้ ลาวก็เกือบแม่นนั่นไปเลยล่ะพี่น้องค่ะ ลาวเป็นลมเกือบไปเลย ลาวก็เลยไปหาหมอ หมอเลยแนะนำให้กินนั่นกินนี่ ลาวก็เลยออกกำลังกายอยู่นี่ ลาวหุ่นดีน้องเขย จ้า พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ รดน้ำภาษาฝรั่งเศส Arroser ค่ะพี่น้อง Arroser สวัสดีค่ะพี่ที่รักจ๋า สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
นั่น ขอบคุณครับ ดี
ขอบคุณครับ
จ้า พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ คลิปให้สามีทำงานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีครับ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ